อันนี้ต้องต้องบอกว่าเราเริ่มทำงานกันมานานแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีที่เราได้ อ่าจริงๆเราประกาศกับประชาชนไปแล้วกับอ่าคนหลายๆคนแล้วก็แฟนๆทุกคนที่นะครับศิลปินนักร้องหลายๆท่านที่มาร่วมในละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตนี้ก็มีแฟนๆรอติดตามชมกันเยอะมาก และวันนี้เนี่ยเราก็เลยมีโอกาสได้ประกาศกับฟ้าดินด้วยอะไรเงี้ยครับผมนะฮะเปิดทิศเปิดทางนี่
เอาก็
เป็นไง
โอ
เป็นไง ผมว่าโยนไปทางพี่นุ่นดีครับ
้
น่าจะเข้าใจง่าย
โอ้
มองกับการเป็นผู้
ถ่ายทำกันมานานแล้วครับ วันนี้เป็นฤกษ์ดีครับ ก็ดีใจมากๆที่ที่ได้ถึงเวลาแบบได้ถึงเวลาทำทำสิ่งนี้กันครับ
ค่ะ
รู้ถึงอายุเลยนะเนี่ย
ครับ โอ้โห ต้องเรียกได้ว่าครับข้างครับนี่ผมตอบคนเดียวเลยเหรอครับ
นำไปก่อนเลยครับ
อ่าครับ ก็ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ครับ เพราะว่ามีมาจากหลายสาขาหลากหลายสาขามากๆจริงๆครับ โดยเฉพาะข้างๆผมนี่เขาก็ นางงามนะครับ
ใส่นางงาม
นะครับโมเดลนะฮะ เป็นเอ่ออยู่ในกระแสตลอดเวลานะครับผม
เอาอีกเอาอีก ขายขายของน้องอีก
อ่าพูดได้ลูกพูดได้ลูก
ขายของน้องอีกเร็ว
นะฮะ แล้วก็มีนักร้องชื่อดังหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ผมนี่เราจะสังเกตจากหน้าตานะครับ แต่ละคนจากฝั่งนู้นนะฮะทำไมให้ผมพูดอยู่คนเดียวครับผม
ๆก็ถือไมค์อยู่คนเดียว
นี่ผมสงสัยมาก ครับผม
ให้นางอ่ะ
ก็มาร่วมมือกันแล้วก็ร่วมงานกันจากอ่าหลาย ๆ ฝ่ายครับผมทำให้โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้มันมันเกิดขึ้นครับ ครับ
หนูหนูใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ ดีใจค่ะที่ได้ได้ร่วมงานกับทุกคนเพราะว่าแบบบางคนก็เคยเห็นแต่ในทีวีไม่เคยร่วมงานค่ะก็สนุกมากๆแล้วก็มีมีความป่วน
ครับ
แล้วก็ <laughs> มีมีความสนุกสนานแบบหลายรสชาติมากๆในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
ใช่
อืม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 
ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็น่าจะแข็งแกร่งที่สุดที่ตั้งแต่เล่นมาค่ะ ก็ก็ก็ได้แบบได้เถียงบ้างเออมีมี
อืม
มีมีไม่ได้โดนเขาทำฝ่ายเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กำลังแซว
ใช่พี่ไม้พี่ไม้
ครับ
ก็
ไม่กำลังจะแซวเลยว่าแข็งแกร่งมากเราโดนโดนพี่ก๊อฟตบอยู่ไม่เป็นไร
จริงจริงๆแล้ว ได้ร่วมงานนะฮะกับ นักแสดงนะครับ ซึ่งเรื่องที่ผ่านมาก็
โอ้ยเฮียไม่มา
จริงๆแล้วพี่พี่นุ่นนะครับผู้กำกับเนี่ยก็ได้ร่วมงานกันมาตั้งแต่เรื่องเรื่องแรกนะครับพอมาเรื่องนี้ก็ยิ่งทำให้เราเองมีความมีความรู้สึกว่ามัน มันตื่นเต้นมากขึ้นและเหมือนกับว่าเราเองได้เข้ามา เล่นละคร
ครับ
นะครับถึงเราเป็นนักแสดงน้องใหม่ ก็ว่าได้นะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในกองละคร
ออกเลยหลายเรื่อง
ดอกหญ้าป่าคอนกรีตแล้ว ผู้กำกับนะครับเริ่มเริ่ม เข้มข้นนะฮะแล้วก็ละเอียดแล้วเออเราเราได้มาศึกษาเรื่องละครแล้วมันสนุก
อืม
คือ จากที่ร้องเพลงมานะฮะ ถามว่าเพลงก็ก็ยากประมาณหนึ่งแต่พอมาเล่นละครยากขึ้นเป็นอีกสองเท่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ด้วยความสามารถของนักแสดงหลายท่านนะครับโดยเฉพาะนักแสดงน้องๆรุ่นอาชีพแล้วบอกมืออาชีพแล้วเออก็มาช่วยติวสำหรับพี่ไม้ด้วยนะครับส่งพยายาม เรื่องของ การแสดงนะฮะก็ทำให้เราเป็นได้เรียนรู้ไปในตัวด้วย และยิ่งพี่นุ่นนะฮะผู้กำกับ
ครับ
เราต้องบอกว่าชื่นชมมากเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้ง ครูสอนการแสดงให้
โอ้โห
ใช่พี่ฟัง
กับพวกเราด้วย
โอ้โห
นะฮะ
โอ้โห
นี่จริงๆครับนะครับ
โอ้โห
ไม่เชื่อถามทุกคนได้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ขอบคุณครับ
ก็เริ่มมีคือว่าเออ รักรักเรื่องของการเล่นละครขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ
โอ้
<laughs>
เออ
พุ่มกับผม
เอ
กุมขมับทุกทุกวันเลย
อ ก็ ก็ก็ก็ได้อยู่นะครับ
ก็ได้อยู่
ก็ได้
เท่ากับ
ก็เขาก็ยังเขาก็ยัง ให้ความสำคัญกับการถ่ายละคร เรื่องนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหมครับโอเคโอ
ถูกต้องครับ
จะสังเกตว่า
เคโอเค
ถูกต้องเลยครับ
โอเคครับก็ก็ก็ดีใจเพราะว่านักแสดงเยอะมากคือเยอะจริงๆมีทั้ง
ครับผม
เอ่อพี่ๆนักร้องลูกทุ่งใช่ไหมครับแบบพี่ไม้ที่เป็นตำนานพี่ๆอีกหลายๆคนแล้วก็รวมถึงแบบ คนที่เป็นนักแสดงจริงๆแต่ว่า แต่ละคนเนี่ยเขามีพื้นฐานที่ดีในในการที่ที่จะมาทำการแสดงคือมีประสบการณ์ชีวิต แล้วก็อย่างอย่างอย่างตูมตามไข่มุกเนี่ยก็มีความสามารถอยู่มีมีมิติ ทางการเล่นที่ลึกดังนั้นดังนั้นเราก็ หยิบบางสิ่งจากชีวิตของเขา หยิบบางสิ่งจากจินตนาการของเขาแล้วก็มาทำงานร่วมกัน ดังนั้นทุกคนก็เป็นตัวละครได้ได้สมบูรณ์แบบทีเดียว คือ คือเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของพี่น้องแรงงาน เป็นเรื่องของพี่น้องรากหญ้า ที่ที่สู้ชีวิตแต่ว่าโดนชีวิตสู้กลับ
อืม
โดนสู้กลับจากจากคนที่ที่มีต้นทุนชีวิตที่สูงกว่าแล้วก็เอารัดเอาเปรียบ
อืม อืม
แต่ประเด็นมันคือว่าตัวละครเนี่ยไม่ได้เลือกที่จะยอมแพ้ คือตัวละครใช้มิตรภาพใช้ความรักแล้วมันก็ก่อก่อให้เกิดกำลังใจที่เข้มแข็งเขาก็เอากำลังใจที่เข้มแข็งอันเนี้ย ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ทำให้ชีวิตเขาอะก้าวไปข้างหน้าได้ได้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม มีมีมีความ ได้รับความยุติธรรมมากขึ้นกว่าเดิม ครับมันเป็นแรงบันดาลใจครับ
ครับ
ครับ
มาเลยครับมาเลยครับนำขึ้นมาก่อน
ก็ ครับก็ต้องบอกว่าพี่โอ๊ตน่าจะรักผมมากครับเรื่องนี้ อยู่ๆก็วิ่งไปหาตีนตลอดเลยครับ ก็ ก็ค่อนข้างจะงอมเป็นมะม่วงแล้วก็ท้อนแล้วครับผมเรื่องนี้ ก็ <laughs> โอเคเข้าเรื่องครับ ถามว่ากับละครเรื่องนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้มาเจอน้องๆบางคนผมไม่ได้ไม่ยังไม่เคยได้ได้ร่วมแสดงอย่างน้องเบลเนี่ยเป็นศิลปินร่วมค่ายก็จริง แต่เรายังไม่ได้เคยทำงานด้วยกัน แต่พอได้เจอกับกับน้องแล้วได้เห็นน้องน้องทำงานเนี่ยก็เรารู้สึกว่าเออ น้องเก่งน้องมีพัฒนาการที่แบบที่ดีมากๆ หรือไม่กับตัวไข่มุกเราเคยเจอนี่ครับ คนนี้เลยผมเองก็เรื่องแรกที่ที่ได้เจอเขา นะครับ อย่างที่พี่นุ่นบอก อันนี้ขอขอชื่นชมคนอื่นก่อนนะครับ เพราะว่า
ครับ
อย่างอย่างที่พี่นุ่นบอกว่า น้องสองคนมีมีวิธีการเล่นที่ที่ค่อนข้างลึก ผมผมขอยกตัวอย่างเรื่องซีนซีนหนึ่งมันเป็นซีนซีนหนึ่งที่เราจะได้เจอกัน แต่ว่าเราจะไม่บอกกันว่าเราเป็นเป็นอะไรกัน หมายถึงว่าเราในเรื่องนะครับ เขาจะไม่คุยกับผมเลยวันนั้น ปกติเขาเดินผ่านผมเขาจะทักทายพี่สวัสดี แต่วันนั้นเขาเดินผ่านผมผมคงคิดว่าผมคิดว่าเขายังไม่อยากที่จะเข้ามาคุยกับผม เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเล่น สนิทกับผมแล้วอะ วันนั้นเขาจะอาจจะเล่นซีนนั้นไม่ออก ผมเออผมผมมองวิธีการของน้องในการทำงานผมเออ มันเก่งว่ะ อะไรเงี้ยอย่างแล้วก็นี่นี่ครั้งแรกเหมือนกันครับที่ที่ที่เพิ่งได้เจอกับน้อง นี่ก็เก่งมากๆมามาซีนแรกก็โดนเขาดุใส่เลย
อืม
คือก็แบบ
ไปดูเขาทำไม
เออเขาเขาเป็นคนดีครับเขาเป็นคนดีคือนักแสดงทุกคนต้องบอกว่าเรื่องนี้ถึงเราอาจจะอันนี้อันนี้ตำนานอยู่แล้วไม่ไม่กล้าแตะนะครับคือ คือนักแสดงเรื่องนี้บางทีในในในความรู้สึกผมผมอาจจะใหม่ใหม่ในการที่เราได้เจอกัน แต่ทุกคนอ่ะเราได้ทำงานพอเราได้ทำงานร่วมกัน
ครับ
ผมบอกเลยว่าละครเรื่องเนี้ย บางคนอาจจะมองว่าเป็นเราเป็นนักแสดงใหม่และเก่าผสมกัน แต่นักแสดงใหม่ๆอ่ะที่พี่โอ๊ตเลือกเข้ามา แล้วก็พี่นุ่นปั้นขึ้นมา ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เข้มข้นจริงๆ
ครับ
จริง ๆ ครับ เพราะว่าเราได้ผู้กำกับที่ดี อ่ะเอานี้ผมจริง ๆ ผมพูดจริง ๆ จริง ๆ เพราะว่าเพราะว่าเราได้ผู้กำกับที่ดี
เอาไปอีกสามเรื่องเอาไปอีกสามเรื่อง
ไม่ใช่เอ้ยอันนี้ผมไม่ได้เลียผมพูดตรงๆ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองที่ผมได้ทำงานกับพี่กับพี่ชายคนนี้ ผมได้เล่นละครกับช่องวันเนี่ยผู้ใหญ่ให้โอกาสผมมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ห้าแล้ว
ครับ
นะครับผมได้เจอพี่ชายคนนี้เรื่องแรกก็คือตอนที่เล่นกับพี่ไม้เรื่องสุดรักแซ่บอีหลี
อืม
เหมือนที่พี่ไม้บอกเลยครับผู้กำกับคนนี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้กำกับเป็นเป็นครูด้วยบางสิ่งบางอย่างแกลงไปเล่นให้เราดูก่อนเลยว่าเอ้ยเป็นแบบนี้หรือบางทีอ่ะแกเข้าใจว่านักแสดงอย่างน้องๆเนี่ยเป็นนักร้องเราไม่มีเวลาที่ได้อ่านบทเพราะเราไปทำงานไปบางทีไปเล่นคอนเสิร์ตมาพี่เขาเดินเข้ามาเลย ตี เบล ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบเนี้ยลูกมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คลิกเลย แค่นั้นมันคลิกเลยครับพี่
มารู้สึกเริ่มแก่
ไม่ใช่ผมแค่จะบอกว่าผมแค่จะบอกว่าแล้วมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วมันเข้าใจอะไรได้มากขึ้นแล้ว
ตัวเองแก่
ครับ
เหมือนแกพยายามดึงดึงให้ให้นักแสดงได้เป็นตัวเองครับผมก็เลยอยากจะบอกว่าละครเรื่องนี้ครับรอติดตามได้เลยมันเข้มข้นและดีมากๆครับ
ครับ อะไรนะครับ อ๋อ
ให้พี่
นี่
ครับ
น้ำตาลพูดด้วย
ตูมตามกับนี่เลยสามสามคนเลย
ก็
อ่ะ
ครับผมสำหรับสำหรับดอกหญ้าป่าคอนกรีตนะครับ จริง ๆ แล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องแบบจริงจังบ้างแล้วนะฮะ
ซึ่งผมจะพูดถึงทุกคนแต่มันจะนานเกินไป
<laughs> ก็จริง ๆแล้วก็คือต้องบอกว่าไอเดียของทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากเรื่องจริงที่มันที่มันมีอยู่ในสังคมที่มันอาจจะถูกซ่อนอยู่ อ่ามันอาจจะไม่ได้ถูกยกขึ้นมาให้ได้มองเห็นกันบ่อยๆในเรื่องของสังคมความเป็นจริง นักแสดงหลายๆคนก็ไม่เคยเจอครับกับเรื่องบรรยากาศของคนที่เขาเป็นคนแรงงานทำงานแล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างยังไงบ้างเนี่ยจริง ๆ แล้วพอพวกเราได้เริ่มมาทำงานได้มาแตะต้องกับเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาส ไปรู้จักมากขึ้น ได้มีโอกาสไปเห็นปัญหาจริง ๆ มากขึ้น เราก็เลยได้หยิบยกปัญหานั้นเนี่ยมากลั่นกรองโดยทีมบทโดยผู้กำกับที่เก่งมากๆ อย่างพี่นุ่นนี่ขอด้วยครับ ก็ <laughs> คือคืออันนี้ต้องต้องพูดจริง ๆ ว่าขอบคุณพี่นุ่น เพราะว่า ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าในทุกตัวละครที่มีที่มีอยู่ในละครหนึ่งเรื่องเนี่ยมีความสำคัญและมีภูมิหลังที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นพี่นุ่นเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ แซะเข้าไปทุกภูมิหลังของตัวละคร เพื่อมาร้อยเรียงให้มันเป็นเรื่องได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆอะไรเงี้ยฮะอันนี้คือทำให้ทำให้เรื่องมันน่าติดตามและสนุก นักแสดงเองก็รู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสดู ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนแรงงาน เกี่ยวกับคนต่างจังหวัด แต่ สิ่งนี้แหละครับที่มันขับเคลื่อนเมืองหลวงให้ยังสว่างไสวอยู่ในทุกวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคน ได้ติดตามชมได้เห็นสิ่งนี้แล้วก็ได้ enjoy ไปกับมันครับ พวกผมตั้งใจทำงานกับทุกคนด้วยความ ด้วยความแบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นฝาก หน้าที่ต่อไปคือคุณผู้ชมครับ ฝากติดตามชม ฝากให้กำลังใจแล้วก็ สนุกไปด้วยกันครับผมนี่คือหน้าที่ของทุกคุณนะครับ ฝากด้วยนะครับ
มุกฝากหน่อยให้มุกฝากหน่อย
ค่ะกับพวกเราก็ฝากละครดอกหญ้าป่าคอนกรีตด้วยนะคะก็อยากให้พี่น้องชาวอีสานแล้วก็คนไทยทั่วประเทศนะคะได้เบิ่งเรื่องนี้อีหลีค่ะ พวกเราถือว่าแบบเป็นตัวแทน เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
อันนี้อันนี้
หนูขอโทษหนูตกไทย
อันนี้หนูไปฝึกมาจากไหนเนี่ย
เออเป็นตัวแทนแรงงานค่ะก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่ง
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็จะได้รับรอยยิ้มความสุขแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในใช้ชีวิตต่อไปค่ะ ก็ฝากด้วยเด้อค่ะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้หนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
ให้แกนำฝั่งตรงข้ามหน่อยครับ ให้แกนำฝั่งตรงข้ามหน่อย
นี่ให้พี่น้ำตาลให้พี่น้ำตาล
ฝากแบบร้ายๆลูก
ให้แกนำฝั่งตรงข้ามหน่อย
หนูอาจจะเป็นคนดี หนูอาจจะเป็นคนดีก็ยังไงก็ฝากละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตด้วยค่ะ ก็ บอกเลยว่าเรื่องนี้คือครบทุกรสแล้วก็มีความสื่อถึงความเป็นมนุษย์ของในโลกนี้จริง ๆค่ะ
อืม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 
ที่อยากจะสื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าในสังคมตอนนี้มันก็ยังมีแบบนี้อยู่นะคะก็
ครับ
ยังไงฝากเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตด้วยนะคะ แล้วก็ฝากพัชชาด้วยค่ะ
เออใช่
เวลาไปเดินตลาดอย่าตีนะคะ
พระเจ้าปะ ฝากลูกน้องข้างหลังด้วย